วิดีโอนี้จะเป็นสรุปเนื้อหาจากละครเวที Stranger Things The First Shadow ที่เปิดตัวในลอนดอนปี 2023 นะครับ โดยเนื้อเรื่องน่าจะเป็นไกด์ให้เราเกี่ยวกับ Stranger Things ซีซั่นที่ 5 ใน episode ที่เหลือ จริงๆอาจจะเป็นการ spoil เรื่องราวเหล่านั้นได้เลย ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่อยากรู้ แล้วก็อยากไปดูต่อในฉบับซีรีส์ด้วยตัวเอง ผมแนะนำว่าให้ข้ามวิดีโอนี้ไปนะครับ นอกจากนั้นเนื่องจากเนื้อหาจะไม่ได้มีภาพประกอบ ฉะนั้นวิดีโอนี้ผมนำเสนอเป็นเหมือนพอดแคสต์ก็แล้วกันนะ ปฐมบทการทดลองที่สาบสูญท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1943 กองทัพสหรัฐได้ดำเนินการทดลองลับสุดยอดที่ท่าเรือฟิลาเดลเฟีย โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เรือพิฆาต USS Eldridge เป้าหมายของโครงการนี้คือการสร้างสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดมหึมาเพื่อพรางตาเรือทั้งลำให้ล่องหน แล้วก็รอดพ้นจากการตรวจจับของเรดาร์ฝ่ายนาซีเยอรมัน แต่ทว่าธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะควบคุมได้โดยง่าย การทดลองเกิดความผิดพลาดอย่างรุนแรง แทนที่เรือจะแค่ล่องหนหายไปจากสายตามันกลับถูกฉีกกระชากออกจากมิติความเป็นจริงของเรา และถูกเหวี่ยงข้ามกาลอวกาศไปยังสถานที่ที่มืดมิดและก็หนาวเหน็บ สถานที่ซึ่งต่อมาจะถูกเรียกว่า Dimension X หรือว่ามิติ X นะครับ ณ มิตินั้นลูกเรือผู้โชคร้ายได้พบกับเจ้าถิ่น มันคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ว่าบิดเบี้ยวแล้วก็ดุร้าย มันเข้าโจมตีแล้วก็สังหารลูกเรือเกือบทั้งหมด เสียงกรีดร้องแห่งความตายดังก้องไปทั่วเรือรบที่หลงทาง ก่อนที่เรือจะกลับมาสู่โลกความเป็นจริงพร้อมกับซากศพและความลับที่ถูกปิดตาย บทที่ 1 เด็กสาวจากความว่างเปล่า ตุลาคมปี 1959 การเริ่มต้นใหม่ในฮอว์คิน กงล้อแห่งเวลาหมุนมาสู่ปี 1959 นะครับ ครอบครัวคริลซึ่งประกอบด้วยวิกเตอร์ หัวหน้าครอบครัวผู้เคร่งขรึม เวอร์จิเนียภรรยาผู้สง่างาม เฮนรี่ลูกชายคนโตผู้เงียบขรึมนะครับ แล้วก็อลิสน้องสาวคนเล็ก พวกเขาได้ย้ายเข้ามาอาศัยในบ้านหลังใหญ่สไตล์วิกตอเรียนที่เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าฮอว์คิน รัฐอินเดียนา เพื่อหวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็หนีจากอดีตบางอย่างแต่สำหรับเฮนรี่คริลนะครับ การย้ายบ้านไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจที่แตกสลาย เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ถูกรุมเร้าด้วยความทรมานทางจิตใจ และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เขาครอบครองพลังจิตที่รุนแรงและก็อันตราย การเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมฮอว์คินไฮสคูลนั้นกลายเป็นฝันร้ายของเขาครับ เฮนรี่นั้นเป็นแกะดำเข้ากับใครไม่ได้ และก็ถูกมองว่าเป็นตัวประหลาด อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีแสงสว่างในความมืด ท่ามกลางความโดดเดี่ยว เฮนรี่ได้พบกับแพตตี้นิวบี้ลูกสาวบุญธรรมของครูใหญ่โรงเรียนนะครับแพตตี้เองก็เป็นเด็กสาวที่รู้สึกแปลกแยกและก็โหยหาการยอมรับ ทั้งสองดึงดูดเข้าหากันอย่างรวดเร็ว แพตตี้เป็นคนแรกที่ไม่ได้มองว่าพลังของเฮนรี่เป็นคำสาป แต่เธอกลับบอกเขาว่าพลังนี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย มันอยู่ที่การควบคุม แล้วก็เด็กชายสามารถใช้มันเพื่อสิ่งที่ดีได้ ความรักของทั้งคู่เริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ เฮนรี่ได้ใช้พลังของเขาสร้างนิมิตที่งดงามให้กับแพตตี้ ในมิตินั้นเธอได้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟ ร้องเพลงที่เธอรักอย่างอิสระ แล้วก็ได้รับเสียงปรบมือจากทุกคนรอบข้าง มันคือสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับในชีวิตจริง ทั้งสองนัดพบกันหลังเลิกเรียนทุกวันนะครับ ความผูกพันแน่นแฟ้นขึ้นจนนำไปสู่จูบแรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่หาได้ยากยิ่งของเฮนรี่ ในขณะเดียวกันที่โรงเรียน จอยส์ มาโดนาโด หรือว่าจอยส์ ไบเออร์ในอนาคต สาวน้อยผู้มีความมุ่งมั่นกำลังพยายามอย่างหนักในการกำกับละครเวทีโรงเรียนเรื่อง Dark of the Moon โดยมีเพื่อนๆอย่างเจมส์ ฮอปเปอร์จูเนียร์และก็บ๊อบบี้ นิวบี้พี่ชายบุญธรรมของแพตตี้คอยช่วยเหลือ จากนั้นเรื่องราวก็จะแสดงให้เห็นว่าความสุขของเฮนรี่นั้นแสนสั้น ทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียว โดยเฉพาะในห้องใต้หลังคาที่เงียบสงัด เขาจะสัมผัสได้ถึงอิทธิพลมืดที่คืบคลานเข้ามาในจิตใจ จิตของเขาหลุดเข้าไปในโลกที่เขาเรียกว่าสนามรบ ที่นั่นสัญชาตญาณดิบถูกปลุกขึ้น เฮนรี่เริ่มสูญเสียการควบคุม แล้วก็ลงมือฆ่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเพื่อระบายความกระหายเลือด หนึ่งในเหยื่อผู้โชคร้ายก็คือแพรนเซอร์แมวสุดรักของคลอเดีย ยอลต์เฮนรี่เริ่มเห็นภาพหลอนของอสุรกายรูปร่างมนุษย์ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาหวาดกลัวจับใจนะว่าสักวันหนึ่งเสียงในหัวจะสั่งให้เขาฆ่าสิ่งเดียวที่เขารักนั่นก็คือแพตตี้ ทีนี้การตายอย่างปริศนาของสัตว์ในเมืองทำให้บ๊อบนิวบี้ร่วมมือกับจอยส์และฮอปเปอร์เพื่อสืบหาความจริง ในขณะเดียวกันแพตตี้ที่ยังเชื่อมั่นในตัวเฮนรี่ได้ขอร้องให้เขาใช้พลังจิตช่วยตามหาแม่ที่แท้จริงของเธอ เฮนรี่ตกลงจะช่วยนะครับ เขาพาจิตของตัวเองเข้าสู่ The Void เพื่อค้นหาแม่ของแพตตี้ แต่ว่าความมืดในจิตใจกลับฉวยโอกาสนี้เข้าครอบงำเขาอีกครั้ง อสุรกายปรากฏตัวขึ้นในนิมิตทำให้เฮนรี่คลุ้มคลั่ง ในจังหวะนั้นเอง Principal Newby พ่อของแพตตี้เดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ เขาเห็นลูกสาวตกอยู่ในอันตรายจึงพยายามเข้ามาขัดขวางนะครับ แต่ว่าเฮนรี่ที่ถูกเงามืดควบคุมได้ใช้พลังโจมตีเขาอย่างรุนแรง พ่อของแพตตี้ถูกทำร้ายจนตาบอดและบาดเจ็บสาหัส แพตตี้กรีดร้องเรียกสติเฮนรี่ เธอยืนยันว่าฉันรู้ว่าข้างในนั้นเธอยังเป็นคนดี ฉันรักเธอเฮนรี่คำว่ารักได้ดึงสติเฮนรี่กลับมาได้ครับ เขาหยุดการโจมตีลง แต่ว่าความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว พ่อของแพตตี้ถูกหามส่งโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลเวอร์จิเนีย แม่ของเฮนรี่ตัดสินใจโทรหาชายคนหนึ่งที่เธอรู้จักดี เขาคนนั้นก็คือดรมาร์ตินเบรนเนอร์ ความจริงถูกเปิดเผยว่าเวอร์จิเนียแอบได้รับยาบางอย่างจากเบรนเนอร์มาโดยตลอด และภายใต้ฤทธิ์ยานั้นเธอได้รายงานทุกความผิดปกติของลูกชายให้เขารู้ เมื่อ Principal Newby ฟื้นขึ้นมา เขาบอกกับแพตตี้ผู้เป็นลูกสาวว่าสิ่งที่ทำร้ายเขาไม่ใช่เฮนรี่ แต่ว่าเฮนรี่คือคนที่ช่วยชีวิตเขาจากสัตว์ประหลาด พ่อของแพตตี้หยิบกระดาษขึ้นมาวาดภาพสิ่งที่เขาเห็นในวินาทีแห่งความเป็นความตาย มันคือภาพร่างของเงาทะมึนรูปร่างคล้ายแมงมุมยักษ์ The Mind Flayer บทที่ 2 กัปตันมิดไนท์ ดรเบรนเนอร์พาตัวเฮนรี่ไปยังห้องปฏิบัติการแห่งชาติฮอว์คินเพื่อทำการตรวจสอบและก็พูดคุย บทสนทนาของทั้งสองได้เปิดเผยปมเบื้องหลังที่สำคัญที่สุดของจักรวาลเรื่องนี้นะครับ ดรเบรนเนอร์เล่าว่าพ่อของเขาคือกัปตันเรือ USS Eldridge และเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการทดลองปี 1943 พ่อของเขาหนีกลับมาจาก Dimension X ได้ แต่ว่าร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผล แต่ว่าที่สำคัญก็คือเลือดของพ่อได้เปลี่ยนไปเป็นเลือดกรุ๊ปพิเศษ ก่อนตายพ่อได้เล่าความจริงทั้งหมดให้ลูกชายฟัง ทำให้มาร์ตินเบรนเนอร์อุทิศทั้งชีวิตเพื่อไขปริศนานี้ และก่อตั้งโครงการ Nevada Experiment เพื่อจำลองเหตุการณ์นั้นขึ้นมาอีกครั้ง ต่อสลับมาที่เรื่องราวย้อนอดีตของเฮนรี่กันบ้างนะครับเมื่อเขาอายุ 8 ขวบ ครอบครัวคริวเคยอาศัยอยู่ที่เมืองเรเชลรัฐเนวาดาใกล้กับฐานทัพลับในช่วงเวลานั้น สายลับโซเวียตที่แฝงตัวอยู่ในฐานทัพได้ขโมยเทคโนโลยีการข้ามมิติและนำไปซ่อนไว้ในถ้ำกลางทะเลทราย เฮนรี่ตัวน้อยที่ชอบเล่นเป็นนักสำรวจพร้อมกับกล้องส่องทางไกลคู่ใจได้บังเอิญเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปกระตุ้นเครื่องมือนั้นโดยไม่รู้ตัว แสงสว่างวาบขึ้น และเฮนรี่ก็ถูกส่งข้ามมิติไปยัง Dimension X เฮนรี่หายตัวไปนานกว่า 12 ชั่วโมงนะครับ ในมิติที่ท้องฟ้าเป็นสีแดงฉาน และก็เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เขาไม่ได้แค่เอาชีวิตรอด แต่ว่าเขาถูกอาบด้วยรังสีและก็อิทธิพลของเงามืด เมื่อเขากลับมาสู่โลกปกติ เลือดของเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกับพ่อของเบรนเนอร์ และบุคลิกของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยว เบรนเนอร์ตามรอยเฮนรี่จนเจอได้ก็เพราะว่าเฮนรี่ทำกล้องส่องทางไกลตกไว้ในถ้ำแห่งนั้นนั่นเอง แต่สลับกลับมาที่ปัจจุบันในห้องแลบเบรนเนอร์ได้ให้เฮนรี่เข้าไปในถังทดลอง เฮนรี่ใช้พลังมองเห็นสัตว์ประหลาดใน The Void และฉายภาพนั้นออกมาบนหน้าจอ เบรนเนอร์ตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาเห็นนะครับ แล้วก็พยายามทดสอบขีดจำกัดด้วยการสั่งให้เฮนรี่ฆ่านักโทษที่ถูกจับมา อย่างไรก็ตามเฮนรี่นั้นต่อต้าน เขาปฏิเสธที่จะฆ่าคน แม้จะถูกกดดันจนสติแตก แล้วก็เผลอทำร้ายยามไป2คนก็ตาม แต่ว่าเขาก็หยุดยั้งตัวเองเอาไว้ได้ เฮนรี่บอกเบรนเนอร์ว่าคุณปล่อยผมไปเถอะ ผมฆ่าใครไม่ได้คำพูดนั้นทำให้เบรนเนอร์ตระหนักทันทีว่าเฮนรี่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ บางอย่างที่ทำให้เขายังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ และสิ่งนั้นก็คือแพตตี้นิวบี้ ด้วยความเลือดเย็นเบรนเนอร์ตัดสินใจว่าจุดอ่อนนี้จะต้องถูกกำจัด และเขาตั้งเป้าที่จะสังหารแพตตี้ เฮนรี่ได้หนีออกจากแลบแล้วก็กลับไปที่บ้าน แต่ว่าสิ่งที่รอเขาอยู่คือความเย็นชา เขาอ่านใจแม่ของตัวเองและพบความจริงที่เจ็บปวดที่สุดนะครับ แม่ของเขากลัวเขา รังเกียจเขา และวางแผนจะส่งเขากลับไปให้เบรนเนอร์ขังลืม ความเสียใจแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น กรอบป้องกันจิตใจของเฮนรี่พังทลายลง เขายอมจำนนต่อเสียงกระซิบของเงามืด เฮนรี่ในสภาพที่ถูกครอบงำสังหารเวอร์จิเนียแม่แท้ๆ และอลิสน้องสาวของเขาอย่างโหดเหี้ยม ก่อนจะหมดสติไปพร้อมกับวิกเตอร์ผู้เป็นผู้ที่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ก็ต้องแบกรับบาปในฐานะแพะรับบาปครับ หลายชั่วโมงต่อมาเฮนรี่ฟื้นขึ้นมาและรู้ว่าเบรนเนอร์กำลังจะไปฆ่าแพตตี้ เขาโซซัดโซเซไปที่โรงเรียนมัธยมฮอว์กินซึ่งกำลังมีการแสดงละครเวที Dark of the Moon รอบสุดท้าย เฮนรี่ปีนขึ้นไปบนคานสูงเหนือเวทีแล้วก็ได้พบกับแพตตี้ เขาพยายามจะพาเธอหนีครับ แต่ว่าดรเบรนเนอร์ปรากฏตัวขึ้นที่อีกฝั่งหนึ่งของคาน เบรนเนอร์พูดจาหว่านล้อมแล้วก็ยั่วยุว่าแพตตี้คือตัวถ่วงที่ทำให้เฮนรี่ไม่สามารถวิวัฒนาการไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ แพตตี้ตะโกนบอกเฮนรี่ว่าอย่าไปฟังมัน เฮนรี่พยายามต่อสู้กับตัวเอง เขาบอกข่าวดีกับแพตตี้ว่าเขาเจอแม่ของเธอแล้ว แม่ของเธอเป็นนักร้องอยู่ที่คาสิโนสตาร์ดัสในลาสเวกัส ตอนนั้นเป็นคำพูดสุดท้ายในฐานะมนุษย์ ความกดดันจากเบรนเนอร์และความมืดที่กัดกินจิตใจมีมากเกินไป เงามืดเข้ายึดครองร่างของเฮนรี่อย่างสมบูรณ์ แววตาของเขาเปลี่ยนไป เขาได้ใช้พลังจิตผลักแพตตี้ครับ ร่างของเธอร่วงหล่นจากคานสูงกระแทกพื้นเวทีท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้ชม เบรนเนอร์สั่งลูกน้องจับตัวเฮนรี่กลับไปที่แลบ แพตตี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และวิกเตอร์คริวถูกตำรวจจับกุมในข้อหาฆาตกรรมครอบครัว โดยมีหลักฐานแวดล้อมจากการสืบสวนเรื่องฆ่าสัตว์ของพวกจอยส์และฮอปเปอร์มาปรักปรำ ปี 1960 นะครับหลังจากเหตุการณ์สงบลง จอยส์และฮอปเปอร์ต้องแยกจากกัน ฮอปเปอร์สมัครเข้ากองทัพแล้วก็ต้องเดินทางไปรบที่สงครามเวียดนามทิ้งความทรงจำอันเจ็บปวดในฮอว์คินไว้เบื้องหลัง จากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยไปหลายปีณห้องทดลองฮอว์คินแลบที่ดูทันสมัยขึ้น เฮนรี่คริวในวัยหนุ่มฉกรรจ์รับบทโดยเจมี่แคมเบลบาวเวอร์ในซีรีส์ถูกพันธนาการและควบคุมตัวอย่างแน่นหนา แม้ตัวจะถูกขังนะครับ แต่ว่าจิตของเฮนรี่ยังคงท่องไปใน The Void เขาแอบส่องดูชีวิตภายนอกและค้นพบความจริงที่เบรนเนอร์ปิดบังเอาไว้ แพตตี้นิวบี้รอดชีวิตแม้เธอต้องเดินกระเพลกด้วยไม้เท้า แต่ว่าเธอก็ยังมีชีวิตอยู่ ภาพในนิมิตแสดงให้เห็นว่าแพตตี้เดินทางไปที่ลาสเวกัส เธอได้เข้าไปหลังเวทีที่คาสิโนสตาร์ดัสแล้วก็ได้พบกับนักร้องหญิงคนหนึ่งแม่แท้ๆของเธอนั่นเอง ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความรัก เฮนรี่มองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย มันคือความรัก ความยินดี และความเจ็บปวดที่เขาไม่อาจยืนอยู่ตรงนั้นได้ ดรเบนเนอร์เดินเข้ามาในห้อง เขาแจ้งข่าวดีกับเฮนรี่ว่าการถ่ายเลือดจากเฮนรี่ไปสู่เด็กทดลองรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จแล้ว เพื่อเป็นรางวัลสำหรับการให้ความร่วมมือ เบรนเนอร์ปลดพันธนาการให้กับเฮนรี่นะครับ เขาพาเฮนรี่เข้าไปในห้องที่ปูด้วยพรมสายรุ้งและผนังวาดรูปต้นไม้ หรือก็คือ The Rainbow Room นั่นเอง ที่นั่นมีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่ครับ เบรนเนอร์แนะนำให้เฮนรี่รู้จักกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เฮนรี่ย่อตัวลงจับแขนเธออย่างอ่อนโยนและถามว่าหนูชื่ออะไร เฮนรี่ยิ้มแล้วก็พูดต่อว่าอีเลเว่นยินดีที่รู้จักนะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยพวกเรา ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดลงมาอย่างรุนแรง แสงสว่างวาบเผยให้เห็นเงาที่ทอดอยู่บนผนังด้านหลังของเฮนรี่ มันไม่ใช่เงาของมนุษย์อีกต่อไป แต่มันคือโครงร่างที่บิดเบี้ยว มีเถาวัลย์ระโยงระยาง นั่นคือเงาของ Vecna และนี่ก็จะเป็นตอนจบของละครเวที Stranger Things The First Shadow ครับ เอาล่ะผมเชื่อว่าเนื้อหาในละครเวทีจะมีในซีรีส์ในเฟสต่อไป ก็เอาไว้รอดูกันนะครับ ท้ายสุดก่อนจากกันไปคุณผู้ชมที่เป็นแฟน Stranger Things ผมก็ขออนุญาตแปะสินค้าป้ายยาเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้นะ วิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ